เกรงใจคุณหมูให้แกก็ติดนะอุ้ยไอเราก็อุ้ยเกรงใจบอกไปก่อนเลยเดี๋ยวเสียเวลากันไม่ได้เราบอกเรา
อา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเดียวเราไปได้
อ๋อสวัสดีค่ะ
อาจารย์นนท์มาสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์
วันนี้เปิดร้านใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในนามนะครับ อาจารย์นิดหายห่วงหรือว่านายเกรียงไกรเม่นคล้ายนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และเสริมสวยนะครับรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะครับก็ผมในฐานะอุปนายกสมาคมแล้วก็ประธานภาคตะวันออกนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการของสมาคมนะครับ
อืม
ทั้งประเทศเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มา แสดงความยินดีนะครับ กับอาจารย์ออนุมานะครับ ที่เปิดร้านเสริมสวยนะครับ เป็นชื่อร้านอะไรครับอาจารย์
ร้านเอ็นค่ะ N Barber Salon ค่ะ
ร้าน แอนใช่ไหมอาจารย์
N ค่ะ N N Barber
N Barber Salon นะครับ
เอ็นบาร์เบอร์ซาลอน
N ตัวเดียว
มีสองสาขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในพื้นที่เดียวกันนะครับ
ค่ะสาขาแรก
แล้วก็
ค่ะ
ขอให้อาจารย์ออนุมานะครับ แล้วก็ธุรกิจนะครับประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
เป็นที่รักใคร่ของพี่น้องประชาชน
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบพระคุณ
นะครับทั้งประเทศแล้วก็ให้มีลูกค้ามาใช้บริการเยอะๆนะครับ วันนี้นะครับช่างใหญ่นะครับ ก็จะนำคลิปวิดีโอนี้ไปลงในทุกแพลตฟอร์มนะก็ขอให้ พี่น้องประชาชนมาใช้บริการด้วยนะครับ แล้วก็ขอมอบดอกไม้นะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ขอให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว แล้วก็ธุรกิจเพื่อนฝูงด้วยนะครับอาจารย์ก็
ค่ะ อืมค่ะ สวยมาก
เปิดร้านอยู่ที่ไหนช่วยแนะนำด้วยครับ
ค่ะเปิดร้านอยู่ที่หลักสองพลาซ่าค่ะตรงข้าม
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเลยครับใกล้ๆ
เดอะมอลล์บางแคค่ะ อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าหลักสองนะคะ
ครับ
เดินเข้ามาได้เลยค่ะอยู่หลังป้ายรถเมล์ค่ะที่นี่มีสองร้านนะคะมี barber ข้างล่างและ Barber and Salon อยู่ข้างบนค่ะ
ครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ
แล้วก็ ช่องทางการติดต่อแล้วก็ที่จอดรถนี่มีไหมครับอาจารย์
อ๋อมีค่ะที่จอดรถนะคะจอดข้างๆก็มีค่ะด้านข้างด้านหลังมีที่จอดรถนะคะ
ครับ ครับ
จอดรถสะดวกค่ะหรือว่าจะจอดที่เดอะมอลล์แล้วเดินเล่นที่เดอะมอลล์แล้วมาใช้บริการก็ได้นะคะยินดีค่ะร้านเปิด10โมงค่ะ10นาฬิกาถึง22นาฬิกาค่ะ
ครับ
เรียนเชิญนะคะและติดต่อทาง Facebook Line แอดหรือว่าIG นะคะ TikTok มีช่องทางติดต่อได้ค่ะ N Barber Salon
ครับขออนุญาตถามคุณพี่หน่อยครับว่าอยากจะให้คุณพี่ช่วยอวยพร เพิ่มเติมให้กับอาจารย์อรอุมาด้วยครับ
ก็ปังๆอยู่แล้วค่ะก็ให้ปังๆยิ่งยิ่งขึ้นค่ะมีกี่สาขาขอให้ปังทุกสาขาเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเราจะรวยไปพร้อมๆกัน
ค่ะขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวจะมาธุรกิจเหมือนกัน
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ครับผม นะครับก็
เล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว
นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบ
อาจารย์
และฝากหัวใจชายคนนี้ รับรองว่าต้องดีเฮ็ดให้น้องนอสุยาง และฝากอายในเด้อนางก้าวทั้งยางให้จำไว้พร้อมรับใช้ อายมักซอย และคักหลายสาวสำน้อยแก้มปลอยตาหวานหวาน ได้ยินอายอย่าลำคาญอายยังฝันอยากซอย น้องอายยังฝัน อยากซอย น้อง รับรองสิบ่ผิดหวังสิซอยให้นางเจ้าจนถึกใจ ทั้งตัดทั้งซอยทั้งเซตอายสิเฮ็ดขอเพียงบอกอายมาเดินน้องลาเจ้ามาไว้ไว ไอายสิจัดให้ขอรับประกันไอายสิจัดให้ขอรับประกันตาหวานหวานผู้สาวสำน้อยอายอยากซอยซอยผมน้องนางระดับโลกน้องว่ามาถึกทางบ่ได้โมเด้อนางซอยซอยทุกครั้งเจ้าสิติด